ำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ จากคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะคะ คุณครูได้สอนนักเรียนเรื่องอะไรคะ เรื่องพืชดอกและพืชไร้ดอกไปนะคะ ปรากฏว่าเราก็จะจากการสำรวจพืชในท้องถิ่นเนี่ยเราก็จะพบว่าเราจะเจอพืชที่เป็นพืชดอกอ่ะเป็นส่วนใหญ่นะคะ เนื่องจากพืชดอกเนี่ยเป็นกลุ่มพืชที่มีมากที่สุดนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาพืชดอกอ่ะมาศึกษาอีก โดยการศึกษาจากรากลำต้นและก็ใบนะคะ สามารถจัดกลุ่มได้เป็นสองกลุ่มนะคะ ก็คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวมีลักษณะอย่างไรคะ นักเรียนทราบไหม พืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย เมื่อเวลาเริ่มมีใบงอกออกมาจากเมล็ดนะคะ ก็จะมีใบเลี้ยงโผล่ขึ้นมาเพียงแค่หนึ่งใบนะคะ แล้วก็มีลักษณะอะไรอีกบ้างคะ ที่เป็นที่บ่งบอกว่าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ใบก็จะมีลักษณะแคบแล้วก็ตั้งตรง เส้นใบจะเรียงตัวกันแบบขนานนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่น หญ้า ข้าวโพด ข้าว มะพร้าว ขิง ข่า ตะไคร้ เป็นต้นนะคะ ค่ะ นักเรียนดูภาพนะคะ ว่าเส้นใบเนี่ยจะเรียงตัวเป็นแบบอะไรคะ ขนานนะคะ เส้นใบจะเรียวยาวนะคะ นี่นะคะ เป็นตัวอย่าง พืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ก็จะมีลักษณะก็คือจะมีใบเลี้ยงเนี่ยงอกออกมานะคะ สองใบนะคะ เป็นคู่แรกนะคะ จะมีใบที่กว้างและอยู่ในแนวนอน เส้นใบจะเรียงตัวกันเป็นแบบร่างแหนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่น มะเขือ มะเขือเทศ มะม่วง กุหลาบ มะนาว ถั่วพริก เป็นต้นนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาศึกษานะคะ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะคะ ของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ สำหรับรายละเอียดของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย ถ้าพิจารณาที่ดอก ก็จะมีกลีบดอกเนี่ยจะมีจำนวนสามกลีบนะคะ หรือทวีคูณของสามนะคะ ลำต้นเนี่ยก็จะเห็นข้อป้องชัดเจนนะคะ อย่างเช่นพวกอ้อยนะคะ เราก็จะเห็นข้อป้องได้ชัดเจนอะไรอีกบ้างคะ ต้นไผ่นะคะ ก็จะเห็นข้อป้องชัดเจนเหมือนกันนะ เส้นใบเป็นแบบไหนคะ เป็นแบบเรียวนะคะ เรียวยาวแล้วก็แคบนะคะ เส้นใบเป็นแบบขนาน มีใบเลี้ยงกี่ใบคะ หนึ่งใบนะคะ แล้วมีระบบรากอะไรคะ รากฝอยนะคะ สำหรับพืชใบเลี้ยงคู่ กลีบดอกเนี่ยจะมีกี่กลีบคะ กลีบดอกก็จะเยอะนะคะ ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยก็จะมีจำนวน สี่ถึงห้า กลีบ หรือทวีคูณของ สี่ถึงห้า ลำต้นเป็นแบบไหนคะ จะไม่เห็นข้อปล้องนะคะ หรือมองไม่เห็นข้อปล้องนะคะ หรือมองไม่ชัดเจน ใบจะเป็นแบบใบกว้าง เส้นใบจะเป็นแบบร่างแหนะคะ แล้วใบเลี้ยงเนี่ยจะมีกี่ใบคะ ตอนนี้เพิ่งงอกออกมา จะมีสองใบนะคะ ระบบรากจะเป็นระบบรากแก้วนะคะ ทีนี้นะคุณครูก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สามเรื่องการจัดกลุ่มพืชดอกนะคะ รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยคุณครูจะประยุกต์ให้นักเรียนเนี่ยสามารถทำการทดลองการสังเกตเนี่ยที่บ้านได้นะคะ ตอนที่หนึ่งนะคะ คุณครูก็จะมีภาพต้นข้าวโพดแล้วก็ต้นทานตะวันเนี่ยมาให้นักเรียนดูในสไลด์ถัดไปนะคะ เมื่อนักเรียนดูเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยสังเกตรากลำต้นใบนะคะ ของต้นข้าวโพดและต้นทานตะวัน ดูว่าเขาเนี่ยมีลักษณะ ใบ ลำต้นรากเนี่ยเหมือนกันไหมหรือต่างกันไหมนะคะ จากนั้นก็ให้บันทึกข้อมูลจากการสังเกตนะคะ ลงไปในหน้าที่สิบสามนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะไปทำการสังเกตต้นทานตะวันแล้วก็ต้นข้าวโพดนะคะ นักเรียนก็จะต้องตั้งสมมติฐานก่อนนะคะ อ่าแล้วเราก็ต้องมาพิจารณาจากปัญหาที่เขาให้มาก่อนนะคะสำหรับการทดลองเนี้ยเขาจะมีการตั้งปัญหามาให้เรานะคะ แต่ถ้าการทดลองไหนไม่มีการระบุปัญหามาให้นักเรียนก็จะต้องทำเองนะคะ อ่าปัญหาในการทดลองนี้ก็คือรากลำต้นและใบของต้นข้าวโพดและต้นทานตะวันมีลักษณะแตกต่างกันหรือไม่ การระบุปัญหาเนี่ยจะต้องอยู่ในรูปของคำถามนะคะ ส่วนการตั้งสมมติฐานเนี่ยจะต้องอยู่ในรูปของการคาดคะเน จะต้องไม่มีอยู่ในรูปคำถามเลยนะคะ เราก็จะต้องมาล้อนะคะจาก การระบุปัญหานะคะเดี๋ยวเราลองมาตั้งดูนะคะ สมมติฐานก็คือรากลำต้นและใบของข้าวโพดมีลักษณะแตกต่างกันนะคะ ก็เพราะว่าการระบุปัญหาเนี่ยเขาเขาอยู่ในรูปของคำถามว่าต่างกันหรือไม่ นักเรียนอาจจะเขียนไม่ต่างกันก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราคาดคะเนนะคะ ก่อนการทดลองนะคะ เมื่อนักเรียนสังเกต ต้นข้าวโพดและต้นทานตะวันแล้วเนี่ยก็นักเรียนวาดรูปลงไปนะคะ แล้วก็บันทึกลักษณะที่สังเกตเห็นนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นข้าวโพดและต้นทานตะวันพร้อมกันเลยนะคะ ภาพนี้นะคะจะเป็นภาพของต้นข้าวโพด นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าต้นข้าวโพดเนี่ยมีใบอย่างไร มีลำต้นเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็มีรากเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็บันทึกลงไปได้เลยค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพของต้นทานตะวัน ให้นักเรียนดูนะคะว่าต้นทานตะวันเนี่ยมีใบเป็นแบบไหน มีลำต้นเป็นแบบไหน แล้วก็มีรากเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็บันทึกลงไปได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนบันทึกแล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาดูว่านะคะว่ามีความถูกต้องไหมนะคะ ถ้านักเรียนเนี่ยบันทึกไม่ทันนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูภาพใหม่ได้เลยค่ะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้นักเรียนนำข้อมูลเนี่ยมาสรุปผลนะคะ เวลาเราสรุปผลเนี่ยก็ให้เราเอาข้อมูลในตารางเนี่ยมาสรุป แล้วก็เอาข้อมูล การจากการตั้งสมมติฐานมาเขียนด้วยนะคะ การสรุปผลเนี่ยก็จะสรุปประมาณนี้นะ สรุปผลได้ว่าจากการสังเกตพบว่าต้นข้าวโพดและต้นทานตะวันมีโครงสร้างส่วนต่างๆภายนอกที่ต่างกันนะคะ สังเกตได้จากลักษณะของรากลำต้นและเส้นใบนะคะ ก็จะสรุปประมาณนี้นะ เห็นไหมว่าคุณครูเนี่ยจะใช้ทั้งสมมติฐานนะคะ ที่คุณครูตั้งไว้แล้วก็สิ่งที่สังเกตนะคะลงไปด้วยนะคะ ตอนที่สองนะคะ นักเรียนไม่ต้องแบ่งกลุ่มนะ คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยสำรวจพืชบริเวณรอบๆบ้านนะคะ แปดถึงสิบ ชนิดนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยสังเกตรากลำต้นแล้วก็ใบของพืชที่นักเรียนสำรวจมาว่าเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็นำมาจัดกลุ่มว่าเป็นประเภทพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ จากนั้นให้นักเรียนเนี่ยบันทึกข้อมูลนะคะ จากการสังเกตเนี่ยลงในแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ในหน้าที่ สิบสี่ นะคะ ก่อนที่นักเรียนจะสังเกตนะ ให้นักเรียนตั้งสมมติฐานก่อนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองฝึกเขียนดูนะ ทีนี้ตัวอย่างการบันทึกนะคะ ตอนที่นักเรียนกำลังสังเกตอยู่เนี่ย ให้นักเรียนนำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็เปิดในหน้าที่ สิบสี่ ไว้เลยนะคะ แล้วก็สำรวจพืชอะไรนักเรียนก็บันทึกลงไปนะคะ ตัวอย่างเช่น นักเรียนเนี่ยกำลังสังเกตต้นพริกอยู่นะคะ รากเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ ลำต้นเนี่ยเป็นแบบไหน นักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ เส้นใบเป็นแบบไหน แล้วก็นักเรียนก็เอาข้อมูลทั้งสามชนิดเนี้ยมาพิจารณาแล้วก็บอกได้บอกด้วยนะคะ ว่าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ทีนี้นะคะ ต้นพืชบางชนิดเนี่ยที่นักเรียนสังเกตอ่ะไม่สามารถที่จะถอนจะดึงออกมาสังเกตได้นะคะ นักเรียนก็ให้พิจารณาจากลำต้นแล้วก็ใบก่อนนะคะ แล้วก็พิจารณาว่าเขาเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ให้นักเรียนสำรวจพืชนะคะ แปดถึงสิบ ชนิดนะคะ เมื่อนักเรียนบันทึกเสร็จแล้ว ให้นักเรียนสรุปผลด้านล่างนี้นะคะ นักเรียนลองสรุปผลมาให้คุณครูดูนะคะ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปเรื่องความหลากหลายของสัตว์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ